เมื่อประมาณสัก2 ปีที่แล้วเนี่ยผมมีโอกาสไปสิงคโปร์แล้วก็เลยไปซื้อมาชิม ตอนนั้นซื้อ ลูกหนึ่งก็1,600เป็นทุเรียนสุกหล่น เราก็นั่งกินกัน 1 ลูกเนี่ยเรากินไปครึ่งลูกเองครับ4 คนกินได้ครึ่งลูก เพราะเราว่ามันขม มันเป็นทุเรียนสุกหล่นมันขม เราก็มานั่งเริ่มมาคิดละเริ่มแบบ ตังหงิดใจแล้วว่าในคิดมันจะดีจริงหรือเปล่า แต่ว่าทำไมเรากินแล้วไม่เห็นถูกปากเราเลย เราก็เลยศึกษาต่อ ตอนนั้นอีกผ่านมาอีกปีนึงเราเห็นทุเรียนเบตงพอดีมีของเบตงขายแล้วก็ไปซื้อของเบตงเป็นทุเรียนตัดพอเรากินครั้งแรกเรากินเรารู้สึก มันต้องปลูกกันแหละนะ มันต้องปลูกกันแหละ ผมชื่อธวัชนะครับสวนเนี่ยเดิมแต่เดิมเลยอ่ะสวนเนี่ยเป็น30 กว่าปีที่แล้วครับคุณพ่อเขาทำเหมืองพลอยที่บ่อไร่นะครับเขาก็เลยมาซื้อมันเป็นสวนทุเรียนเก่าเขาทำเหมืองไปด้วยแล้วก็ดูแลทุเรียนไปด้วยครับแล้วก็ทำมาสักประมาณ4-5 ปีทุเรียนมันเริ่มตายหมอนทองเริ่มตายเขาก็เลยเปลี่ยนมาปลูก เงาะ พอปลูกเงาะไปได้ประมาณ20 กว่าปีเนี่ยราคา ผลไม้ก็ไม่ค่อยดียางแพงเราก็เลยเห็นโอกาสว่าเอ้ยยางน่าจะทำกำไรให้เราดีกว่าผลไม้พอปลูกยางมาได้สัก เกือบ10 ปีก็มีปัญหาอีกราคายางตกต่ำแล้วก็เปลี่ยนใหม่อีกคือสุดท้ายเนี่ยพอเปลี่ยนแล้วเราก็เลยมาเลือก ดูทุเรียน เรามามองว่าทุเรียนน่าจะมีโอกาสนะครับแต่ว่าทุเรียนในตลาดเนี่ยหมอนทองก็เยอะแล้ว คนปลูกเยอะมากหมอนทองเราก็คิดว่าหมอนทองเนี่ยมันจะอยู่ถึงจุดพีคแล้วหรือเปล่าคือน่าจะแบบตลาดน่าจะโตเต็มที่แล้วหรือเปล่าเราก็เลยมามองตัวเลือกแทน ก็ศึกษาดูว่า ตัวไหนจะเหมาะกับเราเนาะแล้วก็มีโอกาสที่ทำตลาดได้ในอนาคตเพราะว่าตลาด เราจะเลือกหาสินค้าที่แบบตลาดอย่างนั้นตลาดเล็กๆอยู่แล้วเราไปบิ้วตลาดใหม่ เราก็เลยมองเห็นว่ามูซานคิงน่าจะมีโอกาสครับ
แล้วเราไปรู้จักทุเรียนมูซานคิงได้ยังไง
มูซานคิงเลยเนี่ยจริงๆแล้วแต่เดิมเลยเรารู้จัก มีเพื่อนๆที่เป็นเกษตรกรด้วยกันนะครับเขาสนใจเขาก็เลยเล่าให้เราฟังพอเราเล่าให้เราฟังเราก็เลยไปศึกษาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตตาม Google ตาม YouTube นะฮะแล้วตัวผมเองเนี่ย เมื่อประมาณสัก2 ปีที่แล้วเนี่ยผมมีโอกาสไปสิงคโปร์ ไปดูงานที่สิงคโปร์ครั้งแรกแต่ไม่ได้ดูทุเรียนนะไปดูงานของธุรกิจของเราเนี่ยครับแล้วก็ไปดูที่สิงคโปร์เราเห็นว่าเอ้ย สิงคโปร์เนี่ย มูซานคิงเนี่ยโอ้เป็นเบอร์หนึ่งของเขาฮะ คือเป็นทุเรียนเบอร์หนึ่งของสิงคโปร์แล้วก็จีนด้วยใช่ไหมครับแต่สิงคโปร์เนี่ยจะเริ่มก่อนสิงคโปร์ฮ่องกงเนี่ยเราก็เลยไปซื้อมาชิมตอนนั้นซื้อ ลูกหนึ่งก็1,600แต่ว่ามันเป็นทุเรียนของมาเลเซีย สิงคโปร์คือนำเข้าทุเรียนจากมาเลเซียเป็นทุเรียนสุกหล่น เราก็นั่งกินกัน4 คนเนี่ยไปนั่งกินมีเพื่อนด้วย4 คนไปกัน4 คนครับ1 ลูกเนี่ยเรากินไป ครึ่งลูกเองครับ4 คนกินได้ครึ่งลูกเพราะเราว่ามันขมมันเป็นทุเรียนสุกหล่นมันขม เราก็เลยว่าเอ๊ะเราก็มานั่งเริ่มมาคิดละเริ่มแบบ ตังหงิดใจแล้วว่าในคิดมันจะดีจริงหรือเปล่านะเราว่าเอ๊ะทำไมเขาว่ามันฮิตแต่ว่าทำไมเรากินแล้วไม่เห็นถูกปากเราเลย เราก็เลยศึกษาต่อ ตอนนั้นอีกผ่านมาอีกปีนึงเราเห็นทุเรียนเบตงพอดีมีของเบตงขายแล้วก็ไปซื้อของเบตงเป็นทุเรียนตัดโอ้โหพอเรากินครั้งแรกเรากินเรารู้สึก มันต้องปลูกกันแหละนะมันต้องปลูกรสชาติมันแตกต่างจากทุเรียนบ้านเราเยอะแตกต่างจากหมอนทอง ตัวพวงมณีเองก็แตกต่างกว่าทุกคือเป็นทุเรียนที่รสชาติแบบ หาทานยากในไทยอ่ะแบบเนี้ยรสชาติแบบเนี้ยครับรสชาติเนื้อที่เป็น texture แบบเหนียวเหนียวข้นๆ จริงๆใจจริงผมยังคิดว่ากินเหมือนถ้าไปแช่เย็นนะกินเหมือน ไอศครีมอ่ะไอศครีมทุเรียนที่ปรุงมาแล้วอะครับประมาณนั้นเลย ครับ
ทีนี้เราเลือกพันธุ์ทุเรียนมูซานคิงจากโกลเด้นคิงนะคะ GKP
ชื่อ GKP ครับเพราะว่า อย่างแรกคือเรามั่นใจว่า GKP เนี่ยมันเป็นบริษัทที่ทำปลามาก่อนนะทำปูเพาะพันธุ์ปลามาก่อนแล้วก็มีชื่อเสียง เราเหมือนเราปลูกจะเลือกปลูกอะไรสักอย่างหนึ่งอะถ้า ต้นพันธุ์ ไม่น่าเชื่อถือคือถ้าเราเลือกจากผู้ผลิตที่ไม่น่าเชื่อถือเนี่ย เราใช้เวลาหลายปีไงถ้าเราพลาดแล้วก็คือพลาดเลยใช่ไหมครับเพราะทุเรียนมันลงทุนระยะยาวเนาะปลูกไปอีก5ปี4ปี5ปีกว่าจะได้อย่างเงี้ยเต็มที่อย่างเงี้ยเราก็ต้องเลือกจากผู้ผลิตที่เราแบบน่าเชื่อถืออย่างแรกคือน่าเชื่อถือครับน่าเชื่อถือ
ค่ะ ค่ะแล้วพอหลังจากที่เราปลูกไปแล้วเนี่ยเป็นยังไงคะรู้สึกการโตของเขาการตอบสนองต่อน้ำต่อปุ๋ยต่อพื้นที่
จริงๆแล้ว Musanking ถ้าเทียบกับหมอนทองก็อาจจะโตสู้หมอนทองไม่ได้แต่ ก็ถือว่าในระดับที่รับได้ครับโตในระดับที่เรารับได้ครับเรารับได้แล้วก็ถามว่าทนไหมก็
อืม
ยังไม่แน่ใจนะแต่ตอนนี้มันก็ค่อนข้างทนครับ
อื
เราก็จะมีการดูแลฉีด
ม
ให้ปุ๋ยตามระยะที่เขากำหนดเราแผนล่วงหน้าเป็นเดือนๆนะครับเดือนหนึ่งเราก็จะแผนว่าต้องทำอะไรบ้าง
อ๋อ
ฉีดยา15วันฉีดยาทีนึงต้องใช้ยาอะไรบ้างสลับกันไปครับตามกลุ่มยา
อันนี้ให้ข้อมูลได้ไหมคะว่าเราใส่ปุ๋ยอะไรยังไงช่วงไหนบ้างหรือยาอะไรอย่างเงี้ยเป็นความรู้ให้กับเกษตรกร
ได้ครับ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  เริ่มแรกปลูกครั้งแรกเนี่ยผม ลองก้นหลุมได้ 030นะครับเป็น
อืม
เขาเรียกว่าอะไรฟอสเฟตใช่ไหมครับเป็นฟอสเฟตนะ เป็นฟอสเฟต030แล้วก็ ปลูกไปแต่ละส่วนเทคนิคก็จะต่างกันนะแต่เทคนิคของผมก็คือผมไปศึกษาใน YouTube นี่แหละเพราะผมก็มือใหม่เหมือนกัน ผมก็ ปลูก เหนือจากดินสักประมาณสัก2 นิ้ว คือให้ปากถุงอะที่เราปลูกไปครับ <coughs> ให้ดินที่อยู่ในถุงอะลอยขึ้นมาจากพื้นเราสัก2 นิ้ว ซึ่งจริงๆแล้วมันก็น่าจะเหมือนกันแหละแต่ผมว่าผมไปดู YouTube ไงแล้วผมก็เลย ทำตามเขาก็รู้สึกว่ามันแตกเร็ว
อ๋อ
อ๋อเราทำเป็นโคกอะไรขึ้นมาไหมครับ
ทำไมคะ
อ๋อใช่ใช่แรกเราต้องทำดินก่อนเราก็ทำดินโคกจริงๆสวนผมมาเป็นที่เทนะ จะเห็นว่าเป็นที่เนินเขาก็คือเราก็ไม่ได้ยกร่องแต่ว่าเราทำโคกมาก็คือทำโคกสูงมากขึ้นสักประมาณสัก เนี่ย ประมาณสักไม่ถึง30เซนดีครับไม่ถึง30เซนดีแต่ว่าให้คือที่ทำเนี่ยให้รากมันเดินได้เร็วขึ้น ให้ดินมันร่วนซุยครับถ้าไม่ยกเลยดินมันจะแข็งมากนะแถวเนี้ย มันเป็นดินลูกรังอะเนาะเราก็เลยยกให้มันสูงขึ้นมานิดให้ดินร่วนซุยแล้วให้รากมัน เดินเร็วขึ้นครับจุดประสงค์หลักๆคือผมไม่ได้กลัวไอ้เรื่องน้ำขังนะเพราะที่ผมมันไม่ขังอยู่แล้ว ประมาณนั้นตอนนี้ปีครึ่งครับผมปีครึ่งใช่ปีครึ่งก็จะมีโตบ้างต้นไหนไม่โตก็เราก็ต้องเปลี่ยนบางทีช่วงระยะเวลาเราดูแลบางทีดินที่เราปลูกไปแต่ละจุดของเราดินมันก็อุดมสมบูรณ์ต่างกัน
ปี
อืม
ครับบางทีเราปรับดินไม่ทันบ้างอะไรบ้างครับก็จะมีสลับกัน
แล้วทีนี้การใส่ปุ๋ยหลังจากนั้นเราดูแลยังไงคะเราตลอดระยะเวลาปีกว่าๆมานี้
เราจะแผนงานก็คือ อย่างช่วงเริ่มจากหน้าฝนเนี่ยหน้าฝนเราไม่ต้องดูแลเรื่องน้ำอยู่แล้วนะเราก็อาศัยฝนแต่สิ่งที่ต้องดูแลก็คือถอนหญ้าตัดหญ้าเพราะหน้าฝนหญ้าจะขึ้นเร็ว
อืม
ถอนหญ้าตัดหญ้าแล้วก็ดูตามว่าหญ้าเริ่มสูงแล้วเราก็ตัดอันนี้เราไม่มีสเกจดูนะแต่ว่าปุ๋ยหญ้าเนี่ยเราจะให้ทุกๆ อย่างเป็นปุ๋ยอย่างของผมปุ๋ยผมจะใส่ทุกเดือนละครั้ง
อืม
เดือนละครั้งแต่ถ้า2เดือนก็จะมีอินทรีย์สักครั้งหนึ่งเป็นปุ๋ยเปลือกไม้ เป็นอินทรีย์สักครั้งหนึ่ง2เดือนครั้งแต่ว่าปุ๋ยเคมีเนี่ยเราใส่ทุกเดือน
เป็นปุ๋ยสูตรอะไรคะ
สูตรเสมอครับ17 17 17ครับสูตรเสมอหรือจะสลับบางทีก็ถ้าไม่มี17แล้วก็มี20
อ๋อ เออ
10 10ก็ได้ เหมือนกันครับแล้วก็ใส่ทุกเดือนครับ แล้วก็ฉีดยาเราก็จะดูแลฉีดยา15วัน15วันจะมี airblast ฉีดนะครับ airblast เล็กแต่เราไม่ได้เปิดเราคือ airblast ขับไปแล้วก็ฉีดมือไป ครับใช้ airblast วิ่งตลอดจะเห็นทางจะมีรอยรถตลอดครับมาประหยัดเวลาประหยัดลูกน้องไม่ต้อง
อ๋อ
ลากสายก็ฉีด airblast ตามร่องของเราไปเลยครับ
อืม
ระบบน้ำเราก็ติดสปริงเกอร์
ต้องมีเพราะว่าช่วงนี้ จังหวัดตราดเนี่ยยิ่งโซนเนี้ย แล้งนานกว่าเพื่อนเขาฝนที่อื่นเขาตกมาแล้วเรายังไม่ตกเลยและเป็นนี้ทุกปีเป็นร่องความกดอากาศ
อืม
ให้เยอะไหมครับ
อืม
ของผมให้1ชั่วโมงนะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นหัว200ลิตรต่อชั่วโมงนะครับประมาณ ครับจะ1ชั่วโมง แต่จริงๆมูซานคิงชอบน้ำนะเยอะก็จะดียิ่งแดดร้อนๆนี้ ให้น้ำเขาเยอะหน่อยไม่งั้นใบเขาจะเหลืองๆเนี่ย
อืม
ซันเบิร์น
โอ้ใบเงาสวยเลย <chuckles>
เราแต่งกิ่งยังไงครับ
จริงๆผมเพิ่งจะเริ่มแต่งกิ่งได้ สักประมาณ 2-3 เดือนที่ผ่านมานะครับเราก็ดูคือมูซานคิงเนี่ย อาจจะไม่เหมือนหมอนทองครับมันจะขึ้นทรงแบบว่าเลื้อยๆหน่อย ทรงไม่ค่อยเหมือนหมอนทองเท่าไหร่เราก็ไม่ได้แต่งจะไม่ค่อยแต่งเยอะช่วงนี้ผมก็จะดูกิ่งไหนที่มันซ้อนๆกันอ่ะ เราก็จะตัดออกครับเราก็ลองพยายามจัดทรงพุ่มให้มันดู ดีที่สุดนะครับแต่ว่ามันจะจัดทรงพุ่มยากนิดนึงเพราะว่ากิ่งมันจะไปแบบ แข่งๆกันสเปซสปะหน่อยบางทียิ่งต้นกำลังจะโตครับจะไปแบบ <coughs> สเปซสปะเลย แต่เราก็พยายามดูให้มันเป็นฉัตรให้ได้อะแต่ถ้า <coughs> ประมาณนั้นนะครับ
ต้องเป็นฉัตรแล้วถามผู้มีประสบการณ์มันควรจะแต่งยังไงอ่ะ
พยายามไป
อา
ต้องถาม
ผู้มีประสบการณ์
อ่า
ประมาณแบบกิ่งที่มันซ้อนๆกันเกินไปอย่างเงี้ยก็กิ่งอย่างเงี้ยก็โดนแดดบ้างแล้วก็สามารถเอาออกได้ครับ
อ๋อ
กิ่งเล็กๆอย่างเงี้ยกิ่งซ้อนอย่างเงี้ยก็ซ้อนคือเราไม่ต้องให้มันกิ่งมันติดกันมากครับเพราะมันโตไปมันก็จะเบียดกัน
อืม
เพราะกิ่งเนี้ยมันก็ไม่ได้โดนแสงอยู่แล้วมันก็จะเล็กเนี่ยไอ้พวกนี้ก็จะโตแซงขึ้นตลอดมันก็จะขีดอันนี้ออกปึ๊บอันนี้อันนี้อย่างเงี้ยครับเราก็จะทายาตอนที่เราตัดทุกครั้งอ่ะ
อืม จริงๆแล้วการแต่งกิ่งที่ถูกต้องอายุประมาณหรือความสูงของต้นต้องประมาณ
ก็สัก1 ปีครึ่งอ่ะก็กำลังดีอะพี่ใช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 ่
อ๋อถึงปีครึ่งต้องเริ่มแต่งจริงๆแล้วกิ่งที่เราไว้ประธาน เราควรให้มันสูงจากพื้นประมาณเท่าไหร่
ก็ประมาณสัก60 เซนก็ได้นะตอนแรกเลยอะเพราะว่าต้นมันก็จะโตขึ้นมาเรื่อย
อ๋อ คือเราอย่าเพิ่งรีบแต่งใช่ไหมครับ
ใช่อย่าเพิ่งรีบไปแต่งกันไปถ้าบางทีเราแต่ง
อ๋อ อันนี้ผมเป็นไปได้ด้วยผมรีบแต่งไปหน่อยมันจะทำให้ต้นมันช้าโตช้านิดนึง
ใช่ถ้าเราแต่งเร็วเกินไปอย่างเงี้ย ถ้าลมมันแรงมันทำให้ต้นเราโยกได้ถ้าเราแต่งช้าหน่อยก็จะช่วยบังลมได้ไงครับ
อืมใช่ใช่ ครับ อืม อืม
แต่เราก็แต่งให้มันเหนือจากหัวสปริงเกอร์ของเราเงี้ยมันจะได้น้ำมันจะได้ไปทั่วได้ใช่ไม่ติดใช่
ไม่ไปเกาะ ตามง่ามกิ่งเนาะ
<coughs> ใช่
อืม
ก็ เหนือจากเหนือน้ำตรงหัวสปริงเกอร์
ใช่อย่าให้ใบมันบังพวกน้ำอะ
อา
แล้วเป็นไงดูสูตรนี้แล้ว การโตเป็นยังไง
ก็ถือว่าโอเคนะครับปีกว่านี่ก็ใช้ได้
โอเคนะ
ไม่น่าเกลียด
เป็นไง
สวยเลยแหละ
สวยเลยนะ
สวยสวย
ยังพอไปวัดไปวาได้ครับไม่อายไม่อายเพื่อน
ใช่ดูได้ ดี
เอ๊ะเห็นว่าที่นี่มีสองแปลงใช่ไหมครับแปลงนี้
<laughs>
กี่ต้นครับ
แปลงนี้120ต้นครับผม
120ต้นนะ
ใช่ครับแปลงนี้120ต้น
อ๋ออีกแปลงหนึ่ง
อีกแปลงหนึ่งเราจะปลูกมีรุ่นนี้ประมาณรุ่นนี้ก็คือประมาณสัก ร้อย150ต้น ครับแล้วก็จะมีรุ่นเล็กๆรุ่นปลูกใหม่อีกประมาณสัก50กว่าต้นครับทั้งหมดผมปลูกประมาณ300กว่าต้น300นิดๆครับแต่เราจะมีแปลงนู้นเรามีละ พวงมณีแล้วก็มีหนามดำด้วย
แล้วหมอนทองนี่ไม่
หมอนทองก็จะเห็นแบบโดดๆนะครับก็คือเป็นแปลงที่มันอยู่มา30กว่าปีแล้วเป็นเราปล่อยเป็นออร์แกนิกเลยคือเราไม่ดูแลไม่ฉีดคือให้ปุ๋ยให้น้ำแต่ว่าไม่ฉีดยาฆ่าแมลงเลยมันก็จะดูแบบ ใบโล่งๆหน่อยโล้นๆหน่อยใบแบบโดนหนอนกินบ้างบ้างคือเราขายนะเนี่ยเราขายเป็นออร์แกนิก
อ๋อ
ใช่ครับเราขายเป็นออร์แกนิกขายตลาดหนึ่งครับเราก็เลยไม่ฉีดยามัน
แล้วอย่างพวกแบบแมลงหรือศัตรูพืชโรคอะไรเงี้ยเราเจออะไรบ้างคะสวนทุเรียน
ส่วนทุเรียนที่มูซานคิงที่ผมเห็น บ่อยๆนะ แต่ก็ไม่ได้เยอะมากก็จะมีช่วงน้ำค้างเยอะครับ น้ำค้างเยอะๆเนี่ยมันก็จะเป็นราสนิม เป็นราสนิมแล้วก็ แมลง ส่วนแมลงก็เป็นพวก เพลี้ยไฟ เพลี้ยกระโดดอะไรเงี้ยเพลี้ยกระสั่นอะไรประมาณนั้น ใช่เป็นโรคทั่วๆไปครับ ส่วนราส่วนอีกอย่างหนึ่งก็ผมไม่แน่ใจว่าเป็นฟิวซาเรียมหรือเป็นพีเทียมแล้วมันจะเป็นแบบเหมือนน้ำเยิ้มๆอะครับช่วงหน้าฝนก็จะมีบ้าง เราก็ฉีดยาปกติเนี่ยผมยังไม่เคยทำแผลมันเลย คือฉีดยา ยากันราพวกคาร์เบนดาซิม เฮกซาโคลาโซนอะไรเงี้ยยาแบบพื้นๆเลยพวกเนี้ยครับ แล้วก็บางทีก็แมนโคแซบบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่เคยไปทามันมันก็หายเองมันก็จะเป็นแผลมันก็หายเอง ยังไม่เคยต้องไปทำแผลมันสักครั้งเลย หรือที่อื่นเขาอาจจะทำนะแต่ผมไม่ได้ทำ ขี้เกียจทำ <laughs> ใช่ใช่มันก็หายแล้วมันก็โตของมันปกติ